สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หรือเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง คิโรนาเปิดบ้านถล่มเอาชนะอัลเมเรียไป หกต่อสอง ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้คิโรนาอยู่ที่ สิบเอ็ด แข่ง ยี่สิบสอง นัดมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนอัลเมเรียอยู่ที่ สิบห้า แข่ง ยี่สิบสอง นัดก็มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม ซัสโซโลแพ้กับนาโปลีไป ศูนย์ต่อสอง ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นาโปลีอยู่ที่ หนึ่ง แข่ง ยี่สิบสาม นัดมีอยู่ หกสิบสอง คะแนน ส่วนซัสโซโลตอนนี้อยู่ที่ สิบห้า แข่ง ยี่สิบสาม นัดก็มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เอาบวกเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ หนึ่งต่อศูนย์ ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เอาบวกอยู่ที่ สิบสาม แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ส่วนฮอฟเฟนไฮม์อยู่ที่ สิบสี่ แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดก็มีอยู่ สิบเก้า คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสี่ โอแซเอาชนะโอลิมปิกลียงไป สองต่อหนึ่ง ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โอลิมปิกลียงอยู่ที่ เก้า แข่ง ยี่สิบสี่ นัดมีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ส่วนโอแซอยู่ที่ สิบเก้า แข่ง ยี่สิบสี่ นัดก็มี สิบแปด คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง อาร์ เค ซี วันไวท์เอาชนะฟอร์ทูน่าซิตทาร์ไป สามต่อหนึ่ง ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้วันไวท์อยู่ที่ แปด แข่ง ยี่สิบสอง นัดมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนฟอร์ทูน่าซิตทาร์อยู่ที่ สิบ แข่ง ยี่สิบสอง นัดก็มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน ผลฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ ราชบุรี เอฟ ซี แพ้กับทูแบงคอกยูไนเต็ดไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ทูแบงคอกยูไนเต็ดอยู่ที่ สอง แข่ง ยี่สิบ นัดมีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนราชบุรี เอฟ ซี อยู่ที่ สี่ แข่ง ยี่สิบ นัดก็มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก สอง เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสี่ ชัยนาทฮอร์นบิลแพ้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป สองต่อสาม ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เชียงใหม่ยูไนเต็ดอยู่ที่ สอง แข่ง ยี่สิบสี่ นัดมีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนชัยนาทฮอร์นบิลอยู่ที่ สิบสาม แข่ง ยี่สิบสี่ นัดก็มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดเปิดฤดูกาล คาวาซากิฟรอนตาเล่แพ้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป หนึ่งต่อสอง ก็ทำให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเก็บ สาม คะแนนแรกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบสาม คาร์ดิฟเอาชนะเรดดิ้งไป หนึ่งต่อศูนย์ ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เรดดิ้งอยู่ที่ สิบห้า แข่ง สามสิบสอง นัดมีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนคาร์ดิฟอยู่ที่ ยี่สิบ แข่ง สามสิบสาม นัดก็มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบแปด กาตาเคนาเอาชนะเลอันโอบิโดไป สองต่อหนึ่ง ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้กาตาเคนาอยู่ที่ แปด แข่ง ยี่สิบแปด นัดมีอยู่ สี่สิบ คะแนน ส่วนเลอันโอบิโดอยู่ที่ สิบสาม แข่ง ยี่สิบแปด นัดก็มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า ปิซ่าเสมอกับเวเนเซียไป หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ปิซ่าอยู่ที่ หก แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี สามสิบห้า คะแนน ส่วนเวเนเซียอยู่ที่ สิบสาม แข่ง ยี่สิบห้า นัดก็มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด พาเดอร์บอร์นเอาชนะไกเซอร์สลอเทอร์หนึ่งต่อศูนย์ และไอทัดบราชวายก็แพ้กับโฮลสไตน์คินไป สองต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้พาเดอร์บอร์นอยู่ที่ สาม มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน ไกเซอร์สลอเทนอยู่ที่ ห้า มี สามสิบห้า คะแนน โฮลสไตน์คินอยู่ที่ เจ็ด มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน และไอทัดบราชวายอยู่ที่ สิบสี่ ก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ